ใครไม่ค่อยไหวตอนนี้ยกมือหน่อย หรือใครไม่ไหวเรื่องอื่นในชีวิตยกมือหน่อยได้ไหมตอนนี้ เพียบเลยไม่ค่อยไหว เลยนะ ก็ไหวมาเกินครึ่งโชว์แล้วเนี่ย ก็ไหวมาตลอดเลย เพลงนี้นะคะคือเพลงที่ชื่อว่าคำยินดีไม่รู้ว่าเคยเล่าเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเรื่องจริง แล้วเจ้าของเรื่องเนี่ยเป็นผู้ชายด้วยนะไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนพี่คีนะคะเป็นเพื่อนสนิทพี่คีแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่พวกเราเพิ่งตั้งวงเลยแพทก็รู้จักกับเขา เรื่องของเรื่องก็คือคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยคบกัน แล้วก็กลับมาคุยกันเข้าใจว่าเราไปกันได้ดี สุดท้ายวันหนึ่งผู้หญิงก็มาทิ้งข้อความไว้ใน เอ็ม เอส เอ็น เกิดทันหรือเปล่า ทิ้งข้อความเป็นเหมือนการ์ดแต่งงานอะว่าแบบเรากำลังจะแต่งงาน แล้วเพื่อนพี่คีก็แสนดี บอกว่าเออ กูว่าจะไปงานแต่งเขาด้วยว่าจะไปช่วยถ่ายรูป เพราะฉะนั้น คนแบบคนที่เขารู้สึกว่าเขายินดีจริงๆกับคนอื่นอะ มีอยู่จริงนะ แต่กับเราอะก็ยินดีบ้างแค้นบ้างไม่เป็นไร แค่อยากจะบอกแหละว่าจริงๆแล้ว ถ้าสมมติว่าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไปรักคนอื่นนะคะ คือเราเจ็บก็จริงเราเสียใจก็จริงอะ แต่จริงๆเราแค่เสียคนที่ไม่ได้รักเราไปนะก็ไม่ต้องเสียใจนานก็ได้ปะ เสียใจให้จบเสร็จแล้วก็เอาเวลาไปเลือกคนที่เขาเลือกเราดีกว่าถ้าเขาไม่เลือกเราก็ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตของเขาเถอะเนาะ นะ เพลงนี้นะคะมอบให้แฟนเก่าของเราทุกคนมอบให้คนที่ไม่ใช่ทุกคนในชีวิตที่เขาได้ออกจากชีวิตเราไปแล้ว
ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส ยินดีให้เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมา กับฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้น ข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกันนานๆแต่ก็รู้ มาเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคยรักกัน ในวันนี้ เพียงถ้อยคำส่งท้ายลาความรักที่เคยงดงาม ไม่โกรธเคืองเธอเลย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอ ให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใจ ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝัน ไม่มีเพียงพันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธอ อยู่เหมือนเดิม ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้มที่ให้ไป ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง ว่าฉันฝืนเก็บเรื่องความรู้สึกทุกสิ่งเก็บมันไว้จนใจปวดร้าว ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะพี่น้อง ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝัน ขอให้คนนั้นดีกว่าฉันทุกอย่าง ให้เขาคอยรักคอยดูแลและอยู่เคียงข้างแบบที่ฉันเองไม่เคยทำให้เธอ ขอให้ความหวังแล้วไม่ต้องผิดหวัง ไม่เหมือนความหลังที่เธอเคยพบเจอ ขอให้คราวนี้ได้ใจเธออยู่เสมอ ถึงแม้ฉันยังมีแต่เธอ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธอ อยู่เหมือนเดิม